ตอนนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที วี ยืนอยู่ที่บริเวณชุมชนเลื่อนฤทธิ์ถนนเยาวราช ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับของเยาวราช ชื่องานก็คืองานจงชิวเจี๋ยนะครับ แอดเรืองฤทธิ์ งานเขาจะจัดตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เริ่มงานก็ประมาณสักบ่ายสามโมงจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับ แต่ว่างานจริงๆถ้าจะมาก็คือมาช่วงหัวค่ำหรือประมาณสักหกโมงเย็นกำลังดีคือเขาจะมีเปิดโคมไฟนะครับสวยๆเลยให้เรามาถ่ายรูปในงานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในงานกัน นี่ครับเป็นบรรยากาศของชุมชนเลื่อนฤทธิ์นะครับ เป็นโครงการที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับทำคล้ายๆพลาซ่าด้านในก็จะมีร้านค้าแต่ว่าตอนนี้ยังเปิดไม่เต็มพื้นที่โครงการครับมีเปิดอยู่บางส่วน คิดว่าถ้าเกิดเปิดเต็มพื้นที่เมื่อไหร่นี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่น่ามาเดินเที่ยวย่านย่านเยาวราชนี่นะมีแขวนเป็นป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับประดับ มีร้านค้าเปิดนะครับขายอาหารขายเครื่องดื่มนี่นะเป็นขนมจีบ
จืดค่ะเขาเรียกว่าถ้าภาษาจีนแคะเขาเรียกว่าหล่อเพชร
ไม่ใช่
รอเพชรอย่าง
หยัน เป็นเขาเรียกว่าหัวไชเท้านึ่งของชาวชาวจีนแคะนี่เป็นสูตรของจีนแคะเลย
อ๋อ เหรอครับ
ถ้าไม่มีเชฟเอกมาเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสได้ทาน
อืม เป็นอาหารโบราณเลยนะ
เออเป็นอาหารโบราณค่ะของจีนแคะเลย
นะ
ของคนจีนแคะนะคือว่าเวลาคนจีนน่ะเขาจะต้มหมูต้มไก่เพราะว่าปกติเขาจะไม่ใช้จะประหยัดกันไงฮะ
อ๋อ นะ ครับ
แล้วก็พอคนจีนเขาก็ต้มไก่ต้มหมูเยอะๆตอนนี้เขาไม่ประหยัดแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็มาทำไอ้หมูนะฮะเขาก็มาทอดมามาต้มที่ว่าต้มใบย่างเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาทอด
อืม
มาทอดมาทอดอบให้กรอบนะฮะแล้วก็มาหั่นแล้วก็มารวม
อ่า หมายถึงหมายถึงเมนูเนี้ยค่ะหลักเอ่อของเขาเรียกว่าของคนจีนแคะเขาเรียกว่าเอ่อเขาหยกเข้าหยุกเข้าหยุกแต่ว่าใช่แต่ว่าที่เรารู้จักกันคือว่าเขาหยก
อ๋อ ข้าวหยุกอ๋อ
ทั่วไปก็คือเขาหยก
อืม เป็นคล้ายๆหมูสามชั้น
หายาก ใช่ค่ะ
ต้มกับ
คือคนคนจีนแคะจะเป็นมณฑลที่เขาเรียกว่าเอ่อยากจนเพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างจะประหยัดมาก
อืม ครับ
อย่างผักดองที่มาใช้เนี่ยเขาจะถือว่าเขาเก็บผักมาช่วงเพื่อที่กินในฤดูหนาวเอาผักไปเหมือนกับว่าถนอมอาหารใส่เกลือหมักเกลืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อถนอมเป็นเอ่อเพื่อถนอมอาหารเพื่อใช้เพื่อกินในยามเอ่อเขาเรียกว่าฤดูหนาวแต่ว่าพอถึงว่าช่วงเทศเทศกาลตรุษจีนเป็นช่วงเทศกาลที่เขาต้องการฉลองกัน
อืม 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 ครับ
เขาก็เลยเอาวัตถุดิบอย่างเงี้ยมาแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าอย่างตรุษจีนเนี่ยเขาต้องการทานอาหารเอ่อเขาเรียกที่แบบเหมือนกับว่าเพิ่มความเขาเรียกว่าความสมบูรณ์พูนสุขเขาเรียกหมู
อืม อืม
เอาหมูมาทำแล้วเอาวัตถุดิบเนี่ยมาประกอบด้วย
ครับ อืม อันนี้อะไรอีกครั้งนะนะชื่อ
เขาเรียกอย่างนี้เหรอคะนี่เขาเรียกว่าหลอดเพชรหยันแต่เมื่อกี้ที่อธิบายคือตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ หล่อเพชรหยันเนี่ยนะฮะโอเค
หลอดเพชรหยันคือจริงๆแล้วก็คือเขาเรียกว่าขนมผักกาดนึ่งของจีนแคะ
ขนมผักกาดนึ่ง
ใช่ขนมผักกาดมันจะมีหลายของของของหลายชนชนชาติแต่นี่ก็เป็นสไตล์หนึ่งของจีนแคะ
อืม อันนี้ปกติมีหน้าร้านไหมหรือไม่เฉพาะเฉพาะกิจงานนี้
ไม่มีค่ะ
เลย
Only here
โอ เค
only this time
นะ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับได้ความรู้ขอบคุณมากนะครับ
only today ขอบคุณค่ะ
อันนั้นนั้นขอลองอันเนี้ย
ได้นะหล่อเพชรหล่อเพชรหยันนะคะหนึ่งชุดค่ะ
หล่อเพชรหยันเนี่ยหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดู
ติดใจแล้วลำบากเลยนะ
โหลำบากเลยเนี่ย ไม่มีขายหน้าร้านด้วย
ต้องไปขอเจ้าของงานให้เชิญมาใหม่
นะ อาจจะต้องมา นี่นะ
อะไรสิ
เป็นขนมผักกาดนะครับ แบบโบราณเลย เขาเรียกว่าหล่อเพชรหยันหรือขนมผักกาดแบบคนจีนแคะนะครับ พี่คนที่ขายก็บอกให้กินสดๆเลย จะได้กินรสชาติแบบเดิมๆของมัน อร่อย อือหือ อร่อยเลยครับ มาเดินชมงานกันต่อครับ นี่มีเปิดร้านนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับ ตอนเย็น ตรงกลางของโครงการเลื่อนฤทธิ์เนี่ยเขาก็มีร้านค้าเปิด อยู่หลายร้านเลย ว่างๆก็มาเดินเล่นได้นะครับ วันที่ไม่ได้จัดงาน เนี่ยมีอนุรักษ์พาณิชย์ ร้านกาแฟร้านอาหาร เวทีจะอยู่บริเวณเนี่ยนะที่ผมชี้ไป มีมาเปิดร้านอันนี้ขายเครื่องประดับ เขา สร้างแบบคล้ายๆตึกแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับ โครงการนี้
ที่เตรียม backing track มาพี่บอกกันเลยนะ
อันนี้น้องๆก็ทำงานฝีมือนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นงานถักเชือกค่ะ จะเป็นแบบ
อ๋อถักเชือก
ใช่ จะเป็นสวยๆ อันนี้จะเป็นกำไลค่ะ
กำไล อ๋อ แล้วพวกนี้เป็นใช้ทำอะไรครับเนี่ย
ใช้ตกแต่งใช้สามารถห้อยได้
อ๋อห้อยกระเป๋าห้อยอะไรแบบนี้นะอืมเนี่ยน้องๆก็ทำงานฝีมือโชว์
อันนี้จะร้อยแฟลชไดรฟ์ก็ได้ค่ะ
อ๋อใส่แฟลชไดรฟ์นะ
ค่ะจะได้ไม่
อืมอันนี้ทำขาย ให้สอน อ๋อเวิร์กช็อป ขอบคุณมากครับ ตรงนี้น้องๆสอนพับกระดาษ มีสอน ทำว่าวด้วยนะครับ
ว่าว
อันนี้สอนใช่ไหมสอนสอนทำใช่ไหม
ครับสอนทำแต่ถ้าอันนี้เด็กส่วนใหญ่เด็กนะ
อ๋อ
แต่ถ้าคนโตผู้ใหญ่ต้องอย่างนี้
ครับ <laughs> นี่นะในงานก็จะมีสอนงานฝีมือ อันนี้เป็นอะไรฮะ
นี่ทำกระเป๋าจากผักตบชวา
อ๋อเป็นงานสานผักตบชวา
สานผักตบค่ะ
นี่นะฮะ
จะเป็นกระเป๋าก็
ถ้ามาเที่ยวสอนฟรีไหมฮะช่วงมีงานนี่หรือว่าทำขาย
ร้อยหนึ่งค่ะใบหนึ่งแล้วทำเสร็จก็เอากลับบ้านได้เลย
อ๋อแบบเป็นแบบว่าเราฝึกทำแล้วก็เอากลับบ้านไปเลย
ใช่ใช่
หนึ่งร้อยบาท หรือว่าถ้าเรา ขี้เกียจนั่งถักนะครับเราก็ซื้อแบบสำเร็จเลยนะ <laughs> มีขายด้วย อันนี้เป็นงานฝีมือจากผักตบชวา มีขายอาหารขายเสื้อผ้า บนเวทีนะครับตอนนี้มีการโชว์กู่เจิ้ง อันนี้ร้านเกาะสีชังชลบุรี อันนี้เป็นพวงกุญแจป่ะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ถ้า ถ้าปลาหมึกร้อยหนึ่งค่ะ
เหรอ
เป็นแมงกะพรุนร้อยห้าสิบ
เอาปลาหมึกสักตัวหนึ่งเลือกให้หน่อย
ลองเลือกสีดูก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าอยากได้สีม่วงไม่มีอะดิมีไหม
เอาม่วงเบอร์ไหนแมงกะพรุน
เอา ม่วงเบอร์นี้ก็ได้
หมึกหมึกหรือพรุนนะคะ
หมึกใช่ไหมคะ
ไอตัวเนี้ยหมึกเนี่ย
หมึกได้
อันนี้สอนทำฟรีไหม
อ่าอันนี้มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยค่ะสองร้อยห้าสิบ
อ๋อพูดง่ายๆว่าทำเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านไปได้เลยเป็นเวิร์กช็อปแบบนี้
กล่องนี้ไปด้วยนะคะ
โอ้ได้กล่องนี้ไปด้วยสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่
นะคะมีกระเป๋า นะคะแล้วก็มีสีนะคะสีที่เป็นสี
อ๋อ เอาไป paint เองต่อได้อีก
ใช่
เอาไปย้อมอะไรอย่างนี้ได้
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นงานฝีมือเยอะในนี้แล้วก็สอนทำด้วยทำเสร็จแล้วก็ เอากลับบ้านไปเลย อันนี้น้องๆเขาก็มาสอนทำ จากราชบุรี ขอชมหน่อยครับนี่ เขาเรียกอะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้คังโดหรือจีกงเป่ยนะคะเป็นเหมือนเป็นเครื่องรางของชาวกะเหรี่ยงค่ะแต่ตอนนี้เหมือนเพื่อความสวยงาม
อ๋ออันนี้นะ จี้กงเป้ย
จีกงเป่ย
จี้กงเป่ยอ๋อ อันนี้ทำขายไหม
ขายด้วย
ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
แบบนี้ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทไหนอันไหนชี้ให้ดูหน่อย ไหนเนี่ย อืม อืม อ่ะได้อันนี้ก็ได้ห้าสิบบาทนะขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดีๆ ครับ แวะมาอุดหนุนน้องๆเขาได้นะครับเขามาจากราชบุรีมาไกลเหมือนกัน โอ้มีเวิร์กช็อปจากตลาดพลูด้วยครับ เนี่ยฮะงานฝีมือ
จะมีหน้ากากนะครับแล้วก็ เขียนเขียนเซรามิก
อืม
เขียนเซรามิกแล้วก็
อ๋อ
ระบายสีอะคริลิกครับ
อืม
มีสี่สี่อย่างแล้วก็ถุงผ้า
อ๋อฝึกทำแล้วก็เอากลับบ้านไปได้เลยอ๋อ
ได้ได้เลยเป็นผลงาน เนี่ยเนี่ยน้องกำลังเขียน
อืม อ๋อวันนี้น้องกำลังทำ ใครชอบงานศิลปะมาเลยครับ นี่นะคนก็ ทยอยมานะครับช่วงเย็น มี กลุ่มที่ขี่จักรยานนะครับมาเป็นร้อยคนเลย มีขนมขายนะครับตรงนี้ เนี่ยมาถ่ายรูปกับโคมไฟได้ ร้านนี้สวยครับ เขาประดับไฟ ที่เป็นโคมไฟใหญ่ๆอยู่ตรงบริเวณ ริมถนนเยาวราชนะครับ
ว้าวได้กินด้วย
มีเวลาลองมาเดินเที่ยวงานดูนะครับเขาจัดตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด เริ่มงานก็ประมาณสักบ่ายสามโมงเย็นถึงประมาณสามทุ่มนะครับ แต่ให้ดีก็คือมาช่วงแดดร่มลมตกเนี่ยจะได้มาถ่ายภาพบรรยากาศที่มีไฟสวยๆด้วย ใครสะดวกก็ลองมาดูนะครับใครไม่สะดวกก็ชมผ่านคลิปนี้ ยังไงขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วเจอกันนะครับ
เป็นเครื่องดนตรีนะคะวัฒนธรรมค่ะของผีผากู่เจิ้งนั่นเองนะคะเพราะมากๆนะคะสำหรับการแสดงโชว์ตรงนี้ค่ะนะคะผีผากู่เจิ้งเนี่ยจะมีทุกวันเลยนะคะจะมีทุกวันเลยเมื่อวานก็จะเป็นอีกสองท่านวันนี้ก็เป็นอีกสองท่านขออนุญาตถามชื่อเล่นสักนิดนึงได้ไหมคะชื่อเล่นอะไรนะคะ คุณอะไรนะคะ ค่ะ คุณโหน่งคุณโหน่งอยู่ที่มอหงเฉียว